หัวใจ หนึ่งในอวัยวะที่สำคัญที่สุดที่คอยสูบเลือดผ่านหลอดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย พบได้ในสัตว์ทุกชนิดที่มีระบบไหลเวียน และในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง เช่น หมา แมว หมี และอื่นๆ โดยจะมีลักษณะแตกต่างกันไปในสัตว์แต่ละชนิด และบางชนิดก็ไม่มีหัวใจ เช่น ฟองน้ำ หมึก และคนที่เธอแอบชอบ ส่วนในสัตว์ที่มีหัวใจสามารถแบ่งได้ดังนี้ หัวใจสองห้องในปลา ห้องบนจะรับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำส่งต่อไปให้ห้องล่างช่วยสูบฉีดเลือดไปยังเหงือก หัวใจสามห้องในกบและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มักมีปอดและผิวหนังช่วยแลกเปลี่ยนก๊าซ หัวใจสี่ห้องไม่สมบูรณ์ในสัตว์เลื้อยคลาน หัวใจไอรอนแมนที่ช่วยป้องกันเขาจากสะเก็ดระเบิดที่ฝังอยู่ในร่างกายใกล้หัวใจเขา ทศกัณฐ์ที่ก็มีหัวใจเหมือนกับคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งยังมีน้ำตา และยังหวั่นไหวกับคำล่ำลา มีหัวใจเหมือนกับคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อ ยิ่งพบเจอยิ่งทำให้มีน้ำตา หัวใจของโอ้เสกสรร ที่ให้ไปไม่คิดอะไร เพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานาน หัวใจของเราที่มีแต่เธออยู่ในนั้น แม้ว่าเธอจะไม่เคยมองมาที่เราเลยก็ตาม หัวใจของเธอที่มีเขาอยู่เต็มดวง มันจะไม่มีที่ว่างพอให้เราได้คู่กันบ้างเลยเหรอ เขาที่หลายใจไปมีคนอื่น ทั้งๆที่เธอทุ่มเทไปมากมาย แต่เขาก็ไม่เห็นคุณค่า เพราะแม้บางทีจะเหมือนมีค่า แต่บางเวลาก็เหมือนไม่มีตัวตน และบางคนก็คงไม่มีหัวใจ